อ้าว น้องปอย ไหว้หลวงปู่บ่ลูก ว้า ปลาสวายพี่น้อง ตานี่มันให้อาหารปลา มันโยนขนมปังลงไปครับ สวัสดีครับ นี่เขยลาว พาพี่น้องมาเที่ยววัดหลวงปู่รุ่งครับ วัดท่ากระบือ นี่ครับ นี่ครับ องค์หลวงปู่รุ่งนะครับ งามครับ โอ้ จืด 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 บริเวณวัดนี่เนาะ งามๆ พี่น้อง อ้าว น้องปอย ไหว้หลวงปู่บ่ลูก ว้า สวัสดีจ้า เร็วๆ สวัสดีจ้า ลุงป้าน้าอาครับ มื้อนี้อีหล่ามาเที่ยววัดหลวงปู่รุ่ง มาเลย มื้อนี้ว่าอีหล่ามาเที่ยววัดหลวงปู่รุ่ง เบิ่งหยัง เบิ่งหยัง เบิ่งหยังไง เฮ้ย งาม สวัสดีจ้า เร็วๆ สวัสดีจ้า เนาะ มาเที่ยว ครับพี่น้อง นี่เขยลาวก็พาลูกมาเที่ยวนะครับ มาไหว้พระนะครับ วัดหลวงปู่รุ่งนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ของชาวสมุทรสาครนะครับ นี่องค์หลวงปู่นะครับ นี่คือว่าเหรียญหลวงปู่รุ่งครับ เหรียญใหญ่ ภาพงามๆ เลยเนาะ ครับ วัด เห็นบ่เหรียญหลวงปู่รุ่งพี่น้อง งามๆ ครับ ต่อครับพี่น้อง กดไปในวัดครับ วันนี้วัด มาไหว้องค์หลวงปู่แล้วนะครับ แล้วก็สิเข้าในวัดนะครับ ครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางมากพี่น้อง โอ้โห เพิ่นเห็นบ่ นะครับ ลานใหญ่ ถนนก็สวยงามพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง อยู่หน้าวัดก็จะมีของขายนะครับ ตลาด การเกษตรต่างๆ หลายอย่างพี่น้อง หมกโม่ก็มีเพิ่นเฮ็ดนั่น โม่ แคบหมูเป็นตาแซ่บ แคบ
แคบหมูไหมจ๊ะ
นะครับ ของขายเผือกก็มีพี่น้อง โอ้ เผือกไง แตง อื้อ
ปลาของเรายังอยู่นะพี่น้อง ปลาของเรายังอยู่ ปลาของวัด ปลาของหลวงปู่
แหนมทอด แหนมทอด
พี่น้องท่านใดยังไม่ไป อยากจะมาดู เราก็ยินดีพี่น้องมาดู
นู่นน้ำตกพี่น้อง เห็นแล้วนี่ มีบน มีตลาดหลายอย่างอยู่พี่น้อง ตรงนี้ตลาดการเกษตรครับ ยาวพุ่น นำท้ายวัดพุ่น นำริมคลองไปเลยครับพี่น้อง แล้วย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะลูกเนาะ นี่ แล้วก็น้องปอยนี่ครับ ไปเห็นบ่
อยู่ตั้งนานเนี่ย เขาให้ไป 100 ปีนะ 100 ปีนะ มันอยู่กันไม่ค่อยจะ
กล้วยจ้ากล้วยจ้า 20 เลยจ้ากล้วยจ้า
ก็ทำบุญเอาไว้นะ เขาบอกว่า
มีเพิ่มพรด้วย
ทำไปไม่ต้องคิดนะ แล้วชีวิตก็จะดีตามที่หวัง ทำความดีทำไปไม่ต้องดัง
แหนม แหนม แหนม
ขายอย่างตั้งใจนะ ละบาปกรรมทำแต่ดี
ไปไหน นี่นั่งเลยอะ
ทำดีที่เดือดร้อนออกไป ใครนินทาว่ากันอะไร เดี๋ยวมันก็แพ้ภัยมันไปเอง เข้าใจนะจ๊ะพี่น้องนะ มาทำ
นี่พี่น้อง ผักนาว ผักนาว มะนาว สีดาแดง
5 เดือนเราก็ได้อุ้มแล้ว เห็นเหยียบหู
ผักปัง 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 เดี๋ยวคั่วไก่
อันนี้แก้วขมิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาไหมคะ 30 เอาเยอะก็ลดได้นะคะ
ไอ้บนลูกสาวหล่า นั่งกินข้าวอยู่มั่ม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 อยู่เบิ่ง ไอ้ย อิหยังลูก ฮะ กินขนม กินขนม วาย น้องปอยกินขนม นี่น้องปอยกินขนม สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าเร็ว โอ้ย ยังติดหน้าติดตาเลยเนี่ย ติดปากพุ่นน่ะ จะแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ลูก ลูกสาวหล่าเขยลาวพี่น้อง ว่าไงแล้ว 7 เดือน 7 เดือนครับ มาบนพาให้อาหารปลาพี่น้อง อยู่หลังวัดท่าไม้ครับ กับลูกสาว ลูกสาวหล่า สาว ไป เบิ่งกล้องลูก หล่า เบิ่งหยังลูก ฮะ เดี๋ยวเบิ่งนี่ นี่ นี่ แม่ แม่ นี่ หวัดดี หวัดดี หวัดดีลุงป้าเร็วๆ หวัดดีลุงป้า หวัดดีลุงป้าเนี่ย หวัดดีลุงป้าเนี่ย หวัดดีลุงป้า ป้าครับ ป้าครับ ลุงครับ น้าครับ น้องปอยมาเที่ยวเด้อมื้อนี้ น้องปอยมาเที่ยว น้องปอยมาเที่ยวครับ
ถามราคากันเอาเอง
เที่ยววัดท่ากระบือ มาไหว้พระ ว่าเลยลูก
เราขายปลาถุงละ 50 บาท
ว้าย เอ๊ะ เอ๊ะ เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย อ้าว อิหยังลูก ฮะ เนี่ย ไป เฮา ย่างเที่ยว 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 ไปเบิ่งปลาเฮา ไป ไปเบิ่งปลาปะ ว้า ปลาสวายใหญ่ เอ้ย ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะ โอ้ย ส่วนปลาเผือก น้องเห็นบ่ปลาเผือกบ่ ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ตัวใหญ่ เรามาเบิ่งปลาสวายเผือกพี่น้อง ปลาสวายเผือก ปลาสวายเผือก เดี๋ยวละ มาเบิ่ง โอ้ โอ้ นั่นขาวๆ เลย โอ้ย โอ้ย แต่ตัวใหญ่ๆ แต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวนะ ตัวนะ หลายบ่พี่น้อง หลายบ่ หลายคักเนาะ เอ้ย ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปลาสวายพี่น้อง ตานี่มันให้อาหารปลา โยนขนมปังลงไปครับ จุบจับ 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 นี่มันก็ตัวใหญ่ๆ เตอะ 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 เดี๋ยว หลังจากให้อาหารปลาแล้วก็สิมานั่งพักผ่อนจักหน่อยก่อนสิเมือบ้านพี่น้องเนาะ จักหน่อยสิเมือบ้าน จักหน่อยสิเมือบ้านเนาะ อิหยังนั่นนี่ สิบืนไปไสเดี๋ยวนี้ฮะ สิบืนไปไส เอาย่างก็สิ อีพ่อพาย่างก็จะไป ย่าง ขึ้นมาจากท่าวัดแล้วพี่น้องเอ้ย มาจากท่าน้ำแล้ว เข้าตลาดแล้ว เหมือนเก่านะครับ เลาะเบิ่งผักเบิ่งหญ้าไป ได้ผักได้หญ้าเพิ่มเติมครับ ผักสดๆ จากสวนครับ
ใจก็ปล่อย ไม่ถูกใจก็เดิน
วันปล่อยปลาเนอะ ปลาก็มี
ไม่เป็นไร ไว้วันไหนมา ก็มาทำบุญปล่อยปลาเราก็ไม่ว่ากัน แต่ต้องบอกว่าต้องมาวันอาทิตย์นะ ถ้าตั้งใจกันมาเนี่ย จะทำบุญปล่อยปลาต้องมาวันอาทิตย์ วันอื่นปลาเราไม่มีจริงๆ พี่น้องมาก็ไม่เจอปลา ปลาของหลวงปู่อยู่ที่ศาลาตรงนี้ที่เดียวนะ แล้วมีเฉพาะวันอาทิตย์ด้วย ปลาอยู่เนาะ
นี่ก็มีบ่อนบูชาท้าวเวสสุวรรณเฮือนนะครับ ศาลานะครับ โอ้ ท้าวเวส ออกมาจากวัดแล้วครับ สิมาบ่อนที่จอดรถบ่อนแรกนะครับ ที่ขึ้นไหว้องค์หลวงปู่ครับ นี่สวยงามบ่พี่น้องมึง นะครับ ก็จังได๋ผมก็สิเมือบ้านแล้วล่ะบัดนี้นะ หลังจากเที่ยวมากันเลาะซื้อของแล้ว เราจะพาน้องปอยเมือบ้านครับ เอ้ย น้องปอย ปอยพี่ ปอย น้องปอยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ให้เขยลาวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า เร็วๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เร็วๆ สวัสดีจ้า